กดติดตามช่องครูตาลอนุบาลมีใจด้วยนะคะ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้สมาชิกของเราเยอะมากมายแล้วมีทั้งพี่ป หก น้องป เจ็ด เอ้ยไม่ใช่น้องอะไรครับ อนุบาลสามเดี๋ยว พี่สีเหลืองมาด้วยใครเอ้าสวัสดีครับเด็กโยเซฟมีใจนี่เอง วันนี้นะครับมาดูอุปกรณ์ของเรานะครับเราจะทดลองกันแล้วนะครับหนึ่งก็คือแก้วน้ำเอาไม่ใช่ขวดตัดแล้วนะครับวันนี้มีนี่แก้วตวงนะครับแล้วก็ตัวนี้คือพระเอกของเราก็คืออะไรเอ่ยใครรู้จักบ้างเอ่ย
เบกกิ้งโซดา
อะไรนะครับน้องเบน
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาแล้วก็อันนี้คืออะไร น้ำส้มสายมู
ใส่ชู
สายชู รับมุกขอบคุณนะครับขอบคุณนะไม่รับมุกกัน
ใส่ชู
นะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนอื่นขอถามก่อนว่าพี่ๆและน้องๆทุกคนยินดีที่จะถ่ายทำวันนี้ไหมครับ อนุญาตไหม อนุญาตนะถ้าอนุญาตชูสองนิ้ว นะครับมาดูกันเลยว่าวันนี้ภูเขาไฟของเราจะระเบิดจริงไหมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับอ่าเราจะ ใส่ ลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรพี่เกลจากอิตาลีจะเทให้เราครับเป็นก้อนเราก็ได้จำนวนที่บริการหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จ้า
ไปวิ่ง
จากนั้นนะครับ เราจะให้ น้อง เฟนซี่เทลงไปได้ไหมครับ
สาม
อ้ายังไม่ใส่เลยยังไม่ทันใส่ผงเลยแสดงว่ามันมีผงฟูค้างอยู่ข้างในโอ้โห นะลองดูนะมันมันจะฟูอีกไหมลองดูนะ ภูเขาไฟระเบิดได้จริงๆนะนี่เมืองโอกินาวา เห็นนะไฟเยอะเลย
เยอะเลย
เอาอย่างนี้เราอย่างนี้เลยเราเล่นยังไงสูตรหลักสูตรพิเศษดูที่มันจะระเบิดห้องเราหรือเปล่าเอาพร้อมแล้วนับหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
ลองเทดูนะครับง่ายๆดูนอกภูเขาไฟนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอโดนกันปั๊บเนี่ยเห็นไหมพอโดนปั๊บเนี่ยก็จะฟองเลยนะเป็นแก๊สเป็นทีเลยเห็นไหมลูกนี่แหละสาเหตุของการนำเบกกิ้งโซดาไปหมักหมูหมักเนื้อสัตว์ร้านหมูกระทะจะนิยมใช้มากเพราะจะทำให้เนื้อรู้สึกเป็นไงนุ่มกินอร่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับการทดลองของเราไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าเด็กๆไปทดลองอย่าลืมนะครับต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเรานะครับฝากไว้นะครับและอย่าลืมไปชวนคุณพ่อคุณแม่เล่นที่บ้านนะครับการทดลองวิทยาศาสตร์ยากไหมครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากนะแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรกลับมาพบกันใหม่อาจจะเจอที่บ้านก็ได้หรือที่โรงเรียนก็ได้ใช่ไหมปุณิสาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย